ทาสกินแคร์กันค่ะทุกคน คืนนี้ก็อาบน้ำสระผม ตอนแรกก็จะเนียนๆแล้วแหละว่าจะแบบจะนอนเลย แต่ว่าหัวมันเหม็นกลิ่นปิ้งย่างอ่ะ อันนี้ก็คือเป็นเวลาเลยเที่ยงคืนแล้วนะคะ เป็นวันใหม่แล้ว จนอายุแบบสามสิบกว่าอะไรเงี้ย ก็ยังคงนอนดึกอยู่ แต่ว่าพยายามนอนแบบว่านอนให้อิ่ม ให้วันนี้จะใช้อันนี้นะคะ REJURAN เพื่อนเคยซื้อมาให้จากเกาหลี คือไม่เคยเห็นที่ไทยแล้วแหละเนาะ มันก็เป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าแบบด้วยความที่ตอนนั้นอะมันยังไม่มีแบบที่แบบเป็น Official อะทุกคนว่าอะไรคือร้านที่แบบว่าขายของแท้อะไรเงี้ย แล้วไม่เป็นคนแบบไม่ค่อยชอบ pre order ไม่ค่อยชอบอะไรแบบเนี้ย ขี้เกียจดูนะคะ ก็คือแบบถ้าซื้อใน Shopee Lazada ก็คือจะซื้อร้านที่เป็นแบบมอลนะคะ เพื่อที่แบบจะ make sure ว่าโอเค ได้ของแบบแท้แน่นอนนะคะ ไม่ล้างจมูกอะทุกคนแล้วมันซื่อสัตย์นะคะ แล้วทีนี้ก็ได้ลองใช้ครั้งแรกอะจากเพื่อนซื้อมาฝากจากเกาหลี เพื่อนไปเกาหลีแล้วเพื่อนก็ซื้อมาฝาก แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบว่าชุ่มชื้นดีมากอะไรอย่างนี้ เพื่อนซื้อมาฝากเป็นกล่องเลยแล้วแบบชอบมาก แบบว่ามันก็โอเคอะทุกคนมันแบบมันมันดีนะคะ ก็เลยพอชอบมากใช่ปะก็เลยแบบไม่กล้าใช้ให้มันหมด จนไปที่ฮ่องกงแล้วเจออยู่ที่ซาซ่านะคะ ก็เลยซื้อมากล่องหนึ่ง ช่วงนี้แบบไม่ได้ค่อยวู่วามกับสกินแคร์เท่าไหร่ หมายถึงว่าแบบก็ค่อยๆซื้ออะไรอย่างเงี้ย ฉีกอะไรเนี่ย ตลกไปใหญ่ละ โอเค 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 คือจะฉีกให้มันเข้าปากแล้วก็จะดึง แต่ว่ามันขาดแปลกๆ อันนี้มันมันดูใหญ่กว่าหน้า ตอนนั้นมันพอดีนะป่ะนะ เหลือๆก็มาถูมือ เดี๋ยวขอดูรีวิวก่อนนะคะ เหมือนเคยทำคอนเทนต์ไว้เกี่ยวกับ REJURAN ขอดูซิอยู่ตรงไหนอะโอเค มันก็ใหญ่กว่าหน้านั่นแหละ แต่ว่าเราใช้กรรไกรตัดใช่ปะแต่ว่ารอบนี้เราฉีกมันก็เลยขาดนะคะ <laughs> โอเคทุกคน ผิวตัวก็คืออาบน้ำด้วย B Night นะคะ ทา Body Serum ของ B Night ชอบมาก ตอนแรกตอนที่ unpack กับทุกคนแบบไม่ชอบใช่ไหมคะ กลิ่นมันดูไม่หอม มันดูคนละกลิ่นกับครีมอาบน้ำนู่นนี่นั่น ปรากฏว่าใช้ไปไม่กี่วันจะหมดหลอดแล้วค่ะ ก็เลยสั่งเพิ่มมาอีกสองหลอดนะ เดี๋ยวถ้าได้มาเดี๋ยวเอามา unpack ให้ดู คือกลายเป็นแบบชอบ แล้วก็ช่วงนี้ไม่ได้ฉีดน้ำหอมเลยนะคะ ใช้แค่ B Night ครีมอาบน้ำแล้วก็ Body Serum โอเคต่อไปเป่าผมก่อนนะคะเป่าผมเสร็จแล้วค่ะ ตอนที่เป่าผมเนาะตอนหมาดๆนะคะ มีใส่อันนี้ เสร็จแล้วพอมันเริ่มจะแห้งแล้วนะคะ เมย์ก็ใส่น้ำมันอันนี้ที่ปลายผมนะคะ แล้วก็เหลือๆก็เอามาใส่ข้างบนบ้างนะคะ หลังจากที่เราแบบว่าย้อมผมต่อเนื่องกันมา สองสาม ปีเนาะทุกคน ผมมันก็พันกันมากขึ้นนะคะ สุขภาพผมมันไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเมื่อก่อน แต่ถามว่านี้แบบพอใจไหม ก็คือพอใจนะ คือแบบมันโอเคอยู่นะ เนี่ยชรึงไม่รู้กี่นาทีนะคะ กัวซาค่ะ มาร์กหน้ากัวซาฟิน เซนมันลื่นมากนะคะทุกคน เริ่มง่วงแหละ ไม่รู้สึกว่าแบบว่าคางเมย์มันแปลกๆอะหมายถึงว่าแบบเนี่ยตรงเนี้ยเนื้อเยอะเนาะ ง่วงสุด ตอนนี้คือน่าจะเที่ยงคืนสามสิบสามโอ้ก็ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ เป่าผมกับมาร์กหน้า พอกวนทรายเนี่ยรู้สึกว่าปากมันดูแบบหนาขึ้น เพราะว่าปากเมย์ค่อนข้างบางมากนะคะ โดยเฉพาะปากบน แล้วเมย์ก็จะทาอันนี้ Retinol in Squalane นะคะ ก็จะเป็นแบบน้ำมัน แล้วก็ถ้าพรุ่งนี้ตื่นมาออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็อย่าลืมว่าล้างหน้าแล้วก็ทากันแดดก่อนนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะทุกคนไปนอนละทาสกินแคร์กันค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเพิ่งล้างหน้าเสร็จนะคะ อาบน้ำล้างหน้าเสร็จ อาบน้ำเหมือนเดิม มีคนบอกว่าอยากให้แบบรีวิวพวกแบบ body เนาะ ว่าแบบ body care ใช้อะไรบ้างนะคะ ตอนแรกเมย์ก็แบบ เฮ้ยเมย์จะทาโชว์ยังไงอะใส่เสื้อคลุมอาบน้ำหรออะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ข้อสรุปเป็นว่าแค่บอกให้ฟังก็ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบยกมาให้ดูหน่อยว่าช่วงนี้ใช้อะไรอะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ค่ะ แต่ว่านั่นแหละหลักๆเมย์ก็จะใช้แบบอะไรแบบวนๆนะคะ ทุกคนวันนี้เมย์จะลงสกินแคร์แบบเดิม ตอนแรกจะลงแบบ แบบว่ามีความแตกต่างนิดนึง แต่ว่าเออผิวมันเปียกไปแล้วอะงั้นเรามาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ เมย์จะลงโทนเนอร์ครึ่งเดียว เพื่อให้ดูว่าตอนที่เราลงสกินแคร์มันมีความแตกต่างกันไหม แต่ว่าผิวด้านนี้มันก็มีความแบบเพิ่งเปียกอะนะ ผิวด้านนี้นะคะ ที่เช็ดโทนเนอร์ ด้านนี้คือเช็ด cleansing water เฉยๆ ส่วนสกินแคร์ขั้นตอนอื่นก็คือลงไปเลย ทุกคนจำได้ไหม น่าจะเป็น beauty trick ของโมโมะนะคะ ที่การลงสกินแคร์ลงโทนเนอร์ตอนที่ผิวหมาดๆ มันจะทำให้ผิวมันฉ่ำกว่านะคะ อันนี้ก็มาลองกันว่าเป็นยังไง ก็ลงตัวนี้ จากสัมผัสของเมย์นะ ต่างทุกคนความชุ่มชื้นมันต่างกันนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเราแบบไม่ได้เช็ด cleansing water ก่อนตัวเนี้ยก็น่าจะแบบแห้งกว่านี้นะคะ แต่ว่าอันนี้พอมันมีความเปียกในการดูดซึมสกินแคร์ต่างๆใช่ปะก็จะดีขึ้นนะคะ แต่ด้านเนี้ยเราลงโทนเนอร์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ช่วยดูดซึมได้ดีมากขึ้น เมื่อวันก่อนอ่านเจอว่าการฉีดโบท็อกซ์อะคือถ้าเราฉีดไปจนมันดื้อใช่ไหมคะริ้วรอยมันก็ไม่หายเมย์ก็เลยแบบเอ๊ะโอเคตอนนี้ของเรามันยังไม่ได้ดื้อโบท็อกซ์หรอกเพราะว่าเคยฉีดไปครั้งเดียวแล้วก็น้อยมากแต่เออถ้ามันดื้อแล้ววิธีคืออะไรก็คือทำได้แค่เลเซอร์ยกกระชับหรอคุยกับตัวเองอะนะ อันนี้คือคุยกับตัวเองว่าเออแล้วเราทำอะไรได้บ้างเพราะว่าตอนนี้เห็นไหมทุกคนมันก็จะมีรอยร่องลึกซึ่งถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยมันจะเป็นริ้วรอยถาวรแบบว่าไม่แสดงสีหน้ามันก็จะออกนะเพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มออกบ้างละ ทุกคนเดี๋ยวนี้คือกลัวซาไวกว่าเดิมมากมากไหมเร็วขึ้นไหม โอเคเรียบร้อยกันแดดค่ะไม่รู้สึกข้างนี้มันฉ่ำกว่านิดหน่อยนิดหนึ่ง กันแดดเหมือนเดิมนะคะ โอเคเฮ้ยด้านนี้แห้งแล้วเห็นไหมอ่ะมันมันก่อนหน้านี้มันแห้งไหมอ่ะคือตอนนี้มันมีความแบบแดงๆอะค่ะมันแห้งอะผิวแห้งคือด้านนี้ผิวแห้งกว่าด้านนี้อยู่แล้วด้วยนะคะเพราะว่าอาการลอกๆเนี่ยมันอยู่เฉพาะด้านนี้นะแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดตะกี้มันไม่มีถ้าจำไม่ผิดนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเมย์ย้อนกลับไปดูอีกทีนึงลิปใช้อันนี้ ของ Baby Bright เหมือนเมย์ใช้ product ของ Baby Bright หลายตัวเลยนะคะกันแดดนิดนึงกำลังคิดว่าจะลงแป้งหรือลงอะไรก่อนดีวันนี้จะลงผิวด้วยตัวนี้ มีรองพื้นแบบหลายตัวมากแต่ว่าแบบไม่ค่อยได้ใช้ ดูดิแบบไม่ค่อยได้ใช้เวอร์อันนี้คือแบบซื้อมา test แล้วก็หยุดไปเลยอะบีบออกมาคือน้ำนะคะมันแตกตัวเหมือนมันแยกชั้นไปแล้วอะไม่ได้ไม่ได้อันนี้น่าจะแบบไม่ได้แล้วอะทิ้ง กลับมาใช้อันเดิมนะคะทุกคนเฮ้ยสองหนึ่งสามก็ขาวนี่เบลอไปหมดโอเคต้องใช้สีหนึ่งหนึ่งสามนะคะโอเคโอเคโอเค ลืมไปหมดแล้วอันนี้คือเมทาแบบครีมบำรุงเลยนะคะอาจจะไปรบกวนกันแดดนิดหน่อยนิดไหม หุยงานผิวเวอร์แต่เขาแบบว่า bye bye ประเทศไทยไปแล้วอะทุกคนแบรนด์โกเกนโดนะคะเมย์ชอบหลายตัวมากๆแป้งผสมรองพื้นรองพื้นลิปมีอะไรอีกอะชอบอะแต่ด้วยความที่เราไม่ได้แบบใช้รองพื้นเยอะอะเราก็เลยแบบไม่รู้จะ present หรือว่าพูดถึงอะไรได้ขนาดไหนหมายถึงว่าแบบเออมันก็ไม่ได้พูดบ่อยมากเพราะว่าเราแบบใช้แค่นี้เองอะหนึ่งปั๊ม นิดๆนะคะ อันนี้คือสีหนึ่งหนึ่งสาม อันนี้สองหนึ่งสาม แล้วก็ศูนย์ศูนย์สองนะคะ ศูนย์ศูนย์สอง มันออกจะชมพูหน่อยๆ ชมพูไปนิดนึงสำหรับเมย์โอเค แล้วก็เมย์จะลงแป้งของอิปซาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปใช้แบบฝุ่นเนาะ แป้งฝุ่นละเอียด อุ๊ย หมด แป้งฝุ่นละเอียดมาก เมย์ใช้พับที่มีนะคะ ที่ซักเมื่อวาน แป้งฝุ่นมันแบบว่าคิดถึงนะ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งเมย์ใช้อันเนี้ยทุกวัน แล้วก็แบบไม่ได้ลงเมคอัพอะไรเลยอะแบบว่ากันแดดแล้วก็แป้งฝุ่นตัวนี้ งานผิวเกินไปเปล่า เมย์ต่อด้วยแป้งผสมรองพื้น นิดนึงเนาะ เพราะว่าไปดู TikTok มา แล้วเขาบอกว่างานผิวดาราเขาก็ใช้แป้งผสมรองพื้นกันนะ เพื่อให้แบบว่ารูขุมขนมันดูกริบ หน้าเป็นแบบว่ามันแป้งสไลด์อะทุกคน อ้าทำไมแบบว่าเราแต่งหน้าเราแบบมีปัญหาเยอะจัง เป็นปกติใช่ไหม แบบว่าคนที่แต่งหน้าไม่เก่งก็จะเจอปัญหาแบบนี้เป็นประจำถูกไหม ให้ดูว่าเมื่อวานที่เมย์ซักแปรงไปนะคะ อันนึงตากไว้ในห้องน้ำ ส่วนอีกอันนึงเอามาตากพัดลม เออ ไอ้ตากพัดลมแห้งกว่า ก็ต้องกวาดอยู่แล้วไหม ก็เดี๋ยวจะลงเมคอัพฝุ่นตามปกตินะคะ เสร็จแล้วทุกคนค่ะ อันนี้ผมที่สระเมื่อคืนนะคะ แล้วก็ที่ให้ดูไปเนาะว่าใช้อะไรบ้างนะคะ ลูกผมมันน้อยลงมากแล้วนะคะ ทุกคนมันแบบยังมีแต่ว่ามันไม่แบบไม่รก สไตล์ลิปที่ชอบคือเอาไปไว้ในกระเป๋าหมดแล้วอะ แล้ววันนี้จะทาแบบนี้แล้วกันนะคะ มูดมูดเบอร์เบอร์น้อยๆ วันนี้หน้าบวมอะบวมมาหลายวันแล้วแหละ แต่ว่ารู้สึกว่าหน้าบวม แบบกลัวซาแล้วก็ยังบวม หรือว่าจะเป็นประจำเดือน หรือยังไง ไม่แน่ใจ ปากเป็นขุยนิดนึงนะคะ เอาใหม่ มีเอาใหม่ได้ ทานิดเดียวนะคะ แล้วก็เมมเมมเอาทุกคน จากนี้ ผมดำมาก เพราะว่าเราย้อมสีดำ อันนี้คือย้อมสีดำแล้วนะคะ ใครทักว่าผมดำก็คือไม่ติด เพราะว่าย้อมสีดำจริงๆ แต่ก่อนหน้านี้เราย้อมสีน้ำตาล ทุกคนบอกว่าผมดำมาก ก็เลยแบบย้อมสีน้ำตาลค่ะ แล้วมันก็ออกประกายน้ำตาลด้วยนะ ช่วงแบบบนๆนะคะ จะเติมลิปอีกได้ไหม พอเถอะเนาะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ ทุกคนลืมอัปเดตก็คืออันนี้ไม่ได้จะรีวิวอันนี้นะคะ คือจะบอกว่าช่วงนี้คือตาแห้งบ่อยมาก แล้วก็เวลาตาแห้งคือแบบไม่โอเคเลย มันเหมือนแบบเหมือนเราจะแบบร่างกายเราไม่เต็มที่อะทุกคน แล้วก็มองไฟจ้าๆ มองแสงเงี้ยไม่ค่อยได้ แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบตาเราเหมือนไม่ชัดอะพอตาเราไม่ชัดมองเห็นไม่ชัดอะคือเมย์จะรู้สึกแบบร่างกายมันผิดปกติเลยอะจะจะคิดแบบนั้นเลยนะ แบบร่างกายเขาเรียกอะไรคือมันรู้สึกอะว่าร่างกายผิดปกตินะคะ แต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสายตานะ ลองหยอดน้ำตาเทียมดูก่อนนะคะ อันนี้ไม่ใช่น้ำตาเทียมที่สำหรับแบบเป็นน้ำตาเทียมโดยเฉพาะเท่าไหร่ มันเป็นแบบน้ำยาเอาไว้ใช้กับคอนแทคเลนส์ด้วย แต่ว่ามันก็ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นดวงตาแบบเมื่อคืนแบบฉุกเฉินนะคะ ก็เลยแบบแวะเซเว่น มีบางสาขานะทุกคนไปแบบพวกเซเว่นใหญ่ๆ ก็ถ้าใครแบบเข้าร้านขายยาแล้วร้านขายยาปิดอะไรอย่างงี้ก็ไปดูอันนี้ได้นะคะ เออแต่เมย์สังเกตว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องตาแห้งอะหนักๆมาหลายครั้งแล้วนะคะ ก็คิดว่าต่อไปก็คงต้องพกน้ำตาเทียมแล้วเนาะไม่งั้นแบบการที่ตาแห้งบ่อยๆไม่ดีนะคะ มันจะมีผลต่อเรื่องสายตาเรื่องคุณภาพดวงตาด้วยเนาะโอเคค่ะประมาณนี้ unpack ของอีกแล้วค่ะทุกคน อันนี้ที่ซื้อมาสั่งมาจาก TikTok นะคะ เป็นที่ดับกลิ่นรองเท้าแล้วก็ที่ทำความสะอาดรองเท้าขาว มันอาจจะไม่ใช่ beauty นะ แต่เมย์คิดว่ามันมันน่าใช้มากก็เลยเอามาห่อให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะ เมื่อกี้เมย์ลองครีมทำความสะอาดรองเท้าเนาะ พบว่ามันเหมาะกับพวกรองเท้าหนัง ไม่ว่าจะหนัง พี ยู หรือหนังแท้นะคะทำความสะอาดได้ดีมากกลับมาขาวเลย แต่ว่าผ้าใบมันก็ดูแบบซักตรงที่เป็นผ้าใบอะตรงแคนวาสอะมันยากอยู่เหมือนกันนะคะ โอเค แล้วก็อีกสองชิ้นที่วันนี้ซื้อมานะคะ อันนั้นก็คืออันนี้ เป็น ทรีทเมนต์ โรแลนอันนี้ก็หอมใช้ได้นะคะ ก่อนหน้านี้เมย์ใช้สีน้ำเงินใช่ไหมคะ สองสามกระปุกติดกัน แล้วก็เห็นเขารีวิวอันนี้เป็นสูตรสีส้มสำหรับผมที่โดนความร้อนเนาะ ก็อย่างแบบเราต้องเป่าผมทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้นะคะ แล้วก็ได้อันนี้มาด้วยค่ะทุกคน เป็น Go Hair นะคะ อันนี้ก็นั่นแหละเราเห็นเขาใช้ เราก็เลยอยากลองดูว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือหลังสระผมนะคะ เช็ดผมหมาดๆ แล้วก็เทอันนี้ค่ะ แล้วก็ลูบให้ทั่วเส้นผมโดยไม่ต้องล้างออก ก็คือเหมือนเป็นอาหารผมอะนะคะ ตัวนี้มีอะไรอะส่วนผสมมีไม่เยอะมากนะคะ ทุกคนมีวิตามิน บี jojoba seed oil ซิลิโคน มี seaweed มีนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาลองว่าเป็นยังไงค่ะ รู้สึกแบบช่วงนี้แบบหา item เกี่ยวกับผมเยอะมากนะคะ ทั้งๆที่ที่สิ่งที่เรามีมันก็เยอะเนาะ เออ แต่ว่าแบบเหมือนพอเราแบบเฟ้นหาของที่มันแบบว่าน่าใช้อะไรเงี้ย หรือว่าใช้แล้วแบบผมหอมตัวหอมอะมันก็ทำให้เราอยากอาบน้ำอยากสระผมบ่อยๆใช่ไหมคะ แม้ว่าตอนนี้แบบผมเมย์จะแบบไม่ได้กลิ่นเหม็นเลยนะคะ เราก็แบบเพิ่งสระไปเมื่อคืนใช่ไหมอืม แต่รู้สึกว่าสระอีกได้อะไรอย่างงี้นะคะ แต่ตอนนี้เที่ยงคืนแหละ ความรู้สึกอะสระอีกได้ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าอยากจะไปออกกำลังกายนิดนึงเนาะ ก็เลยเดี๋ยวขอดูอีกทีว่าคืนนี้จะสระผมไหมทาสกินแคร์ในห้องน้ำค่ะทุกคน อัปเดต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำอะไรกันดี เช็ดผิวหน้าแป๊บนึง เช็ดผิวหน้าให้มันชุ่มๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอัปเดต Cleansing Water เหมือนเดิม แม้ว่าจะอยู่ในห้องน้ำก็ตาม เพราะว่าเราจะทำความสะอาดคราบน้ำประปา เสร็จแล้ว อ๋อ จะบอกว่าเมื่อกี้อาบน้ำด้วย บี ไนน์ นะคะ ทาด้วย อันนี้ก็ บี ไนน์ ทุกคนดูมันเหลือประมาณนี้แล้วอะไม่กี่วันเลยนะคะ แล้วก็เมย์เติมอันนี้เข้าไปด้วย เป็น Retinol Oil Body โอเค แล้วก็จะใช้ Shiseido ตัวนี้ Activating Essence Active Red Technology นะคะ ไม่ได้ดูส่วนผสมเหมือนกันว่ามันช่วยเรื่องอะไร แต่ว่าใช้มาติดต่อกันสักพักแล้วอะขอโทษค่ะหลุดเฟรมดิต่อด้วยเซรั่มก่อน ต่อด้วยตัวนี้ค่ะ ครีมบำรุง และต่อด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น Retinol in Squalane นะคะ เนื้อมันเลยจะเป็นเหมือนแบบออยๆนิดนึง ไม่นิดนึงก็คือเป็นออยเลย ถูหลังมือเลย เรียบร้อยค่ะ